สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 59 นะครับ โจทย์กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลัง3บวก ax บวก b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริง ถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ f(x) เทียบกับ x เมื่อค่าของ x เปลี่ยนจากลบ1เป็น 1 เท่ากับลบ2และอินทิเกรตลบ1ถึง1ของ f(x) dx เท่ากับ 2 แล้ว ค่าของลิมิต f 3บวก h ลบกับ f 3ลบ h ส่วนด้วย h เท่ากับเท่าใด คือข้อนี้เวลาพี่แบงค์อ่านที่คำถามปุ๊บเนี่ย พี่แบงค์คุ้นๆกับสูตร f diff จัง ลองทบทวนหน่อยสิ f diff x เนี่ย มันมีค่าเท่ากับลิมิตของ h เข้าใกล้0 f x บวก h แล้วต้องลบด้วย f(x) ถูกไหมครับ หารด้วย h อยู่ <coughs> ซึ่งปรากฏว่าไอสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้มันใกล้เคียงนะ มันเหมือนมีตัวนี้กับมีตัวนี้ แต่มันไม่มี f(x) ตัวนี้อยู่ แล้วก็ตัวนี้อยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็น3ลบ h ทีนี้พี่แบงค์บอกว่าโอเค งั้นตัวนี้ถ้าพี่แบงค์อยากให้มันเหมือนนะ มันควรจะมีอะไรบ้าง ก้อนนี้มันควรจะมีข้างหลังว่าลบ f3 ป่ะ จริงไหมเพื่อให้มันตรงกับสูตรนี้พอดี ทำยังไงล่ะให้มันมีลบ f3 เกิดขึ้น จากการที่มันมีลิมิต f ของ3บวก h อยู่นะครับ แล้วเราบอกว่าเราอยากให้มันมีลบ f3 อยู่ เราอยากให้มันมีเพื่อให้มันตรงกับสูตรนี้ ถ้าฉะนั้นถ้ามันมีลบเข้า พี่แบงก์ก็ต้องบวกออกไปเพื่อให้ค่ามันกลับไปที่เท่าเดิมถูกไหม ใช้การลบเข้าแล้วก็จริงๆเราจะมีเจอบวกเข้าลบออก อันนี้ก็คือลบเข้าแล้วบวกออก แล้วก็ลบกับ f ของ3ลบ h อยู่ หารด้วย h ซึ่งถ้าพี่แบงค์แยกส่วนออกมา แล้วก็กระจายลิมิตด้วยนะ มันก็เลยกลายเป็นลิมิตของ f 3บวก h ลบกับ f 3หารด้วย h โดยที่ h เข้าใกล้0บวกกับลิมิตของ f 3ลบกับ f ของ3ลบ h หารด้วย h โดยที่ h เข้าใกล้0ซึ่งจริงๆก้อนนี้มันก็คือ f diff 3เนี่ยแหละครับ ถูกไหม เพราะว่ามันตรงกับสูตรนี้แล้ว แต่ประเด็นก็คือไอ้ก้อนข้างหลังนี่แหละจะเป็นยังไง จริงๆพี่แบงค์เคยบอกไว้นะครับว่าขอแค่ว่าข้างหน้ากับข้างหลังต่างกันอยู่ h แล้วข้างหน้าเป็นตัวมากลบด้วยตัวข้างหลังที่เป็นตัวน้อย เห็นไหมว่าตัวนี้คือ f 3ตัวนี้คือ f ของ3ลบ h แปลว่าตัวข้างหลังต้องน้อยกว่า ตัวนี้เราสามารถสรุปได้ทันทีเลยว่ามันคือ f diff 3ทีนี้ถ้าพี่แบงค์อยากจะแสดงให้ดูนิดนึงละกัน ตัวนี้อาจจะไม่เคยเห็นในของเก่า แบงค์ลองมาทำตัวนี้ให้ดู แบงค์บอกว่าจากตัวนี้ f diff x นะ ถ้าพี่แบงค์แทนค่า h ทุกๆตัว สมมุตินะครับ พี่แบงค์แทนค่า h ทุกๆตัว ด้วยลบ k ด้วยลบ k แทนค่า h ด้วยลบ k เข้าไป นั่นหมายความว่า f diff x เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตลบ k เข้าใกล้ 0 แล้วก็เป็นลบf ของ x บวกด้วยลบ k แล้วก็ลบกับ fx หารด้วยลบ k ปะซึ่งตัวเนี้ยมันก็คือกลายเป็นลิมิตลบ k เข้าใกล้ 0 แล้วตัวนี้ก็คือ f ของ x ลบ k ถูกไหมครับ ลบกับ fx อยู่ หารด้วยลบ k แล้วถ้าหากว่าพี่แบงค์เอาลบตัวนี้กระจายขึ้นมาข้างบน มันก็เลยกลายเป็นลิมิตของลบ k เข้าใกล้ 0 แล้วก็กลายเป็นเอา fx มาอยู่ข้างหน้า ลบกับ f x ลบ k ปะส่วนด้วย k ซึ่งพี่แบงค์บอกว่าสังเกตไหมครับว่าจริงๆไอสิ่งที่มันมีทั้งหมดเนี่ย มันก็ยังเป็น f diff x เหมือนเดิมนั่นแหละ เห็นไหม แล้วรูป position ของมันเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันก็คือ f 3แล้วก็3ลบ h เพียงแต่ว่าตัวแปรเนี่ยมันคือตัว h กับตัว k ถามว่ามันมีอะไรต่างกันไหมจริงๆ h ตัวนี้มันอาจจะเขียนมาเป็นตัว a ตัว b ตัว c อะไรก็ได้มันเป็นแค่ตัวแปร ขอแค่ให้โครงสร้างของมันยังอยู่เหมือนเดิม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พี่แบงค์สามารถสรุปได้เลยก็คือ ถ้าหากว่าข้างหน้ามากกว่าข้างหลังอยู่ ต่างกันอยู่ h นั่นแปลว่าพี่แบงค์สามารถว่ามันบอกว่าได้เลยว่ามันคือ f diff นั่นแหละนะครับ โอเค อันนี้คือพิสูจน์ให้ดูแล้วนะ แล้วยังไงต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่โจทย์ถามหาเนี่ยพอพี่แบงค์รวบรวมมามันก็คือ 2f diff ของ 3 ถูกไหม ประเด็นก็คืออยากรู้ f diff อะ f diff ทำไงก็จะต้องแก้หา a ไหม b ไม่ต้องใช้นี่ เพราะว่า f diff x ออกมาคือกลายเป็น 3x กำลัง2บวก a เฉยๆฉะนั้นประเด็นก็คือพี่แบงค์จะต้องหา a ให้ได้นะครับ โอเค ตรงนี้รีบๆจดนะ พี่แบงค์ขอลบก่อนละกันกด pause แล้วดูไปนะครับ โอเค พี่แบงค์อยากหา f diff x ก็คืออยากจะหา a ให้ได้ ทีนี้เรามี keyword ตัวไหนบ้างที่เอามาตั้งสมการได้บ้าง เขาบอกว่าเปลี่ยนจากลบ1ไปเป็น 1 อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยคำว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยคืออะไรครับ ก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ธรรมดาเลยนะ แปลว่าในที่นี้ก็คือ f1 ลบกับ f ของลบ1หารด้วย 1 ลบกับลบ1แล้วมีค่าเท่ากับลบ2อยู่ f1 เท่ากับ1กำลัง3บวก a บวก b ลบกับ f ลบ1ก็คือกลายเป็นลบ1ยกกำลัง3ซึ่งก็คือลบ1นะงั้นขอคิดเลขเลยละกันก็คือลบ1 a คูณลบ1นะครับก็เลยกลายเป็นลบ a บวกด้วย b หารด้วย1ลบลบ1ก็คือกลายเป็น2เราเท่ากับลบ2อยู่ ตัวข้างบนนี้เปิดวงเล็บออกมาก็คือ1บวก a บวก b ลบกระจายเข้าไปก็กลายเป็นบวก1บวก a ลบ b เท่ากับลบ4ลบ b กับ b หายกันไป ตัวนี้ก็กลายเป็น 2a 1บวก1ได้2ย้ายไปอีกข้างหนึ่งเป็นลบ6แปลว่า a ก็คือลบ3สิครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่ามันคือ 2f diff 3อ่ะเราจำเป็นต้องไปหา b ไหม ไม่จำเป็นเลยนะนี่คือการประโยชน์ของการที่เราหัดมองที่คำถามก่อน นะครับเพราะฉะนั้น f diff x ก็เลยมีค่าเท่ากับ 3x กำลัง2ลบด้วย3หา f diff 3ก็เลยกลายเป็น3คูณ3กำลัง2ลบด้วย3ซึ่งก็คือกลายเป็น24อย่าลืมคูณ2นะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบ48ข้อนี้นะครับใจความที่สำคัญเลยสำหรับพี่แบงก์ก็คือไอการที่เรารู้ไหมว่าก้อนนี้คืออะไร เรารู้ไหมว่าก้อนนี้คือ f diff 3ไหม เมื่อกี้พยายามย้ำนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่เราต้องเพิ่มเข้าให้เป็นลบออกให้เป็นเพื่อให้มันตรงกับรูป ที่มันจะตรงกับสูตร นะครับโอเคนะข้อนี้ตอบ48ครับ